จากกระแสที่ร้อนแรงจากการเปิดตัว All New Toyota Veloz กันไปนะคะ ใหม่ได้ทำคลิปสรุปรายละเอียดโดยรวมและจุดที่น่าสนใจของเจ้าคันนี้กันไปแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดูนะ สามารถคลิกลิงก์ขวาบนนะคะ เพื่อชมกันก่อนได้เลย ในส่วนของคลิปนี้เนี่ย ใหม่จะมาไล่สรุปออปชันแบบละเอียดนะคะ แบบตัวเต็มว่าใน 2 รุ่นย่อยระหว่างรุ่น Smart และ Premium เนี่ยต่างกันที่อะไรบ้างค่ะ นอกจากราคา ราคาอย่างเป็นทางการนะคะนำเข้าจากอินโดนีเซีย เหมือนกันกับคู่แข่งอย่าง Mitsubishi Xpander เลยค่ะ ราคาทำออกมาได้น่าสนใจนะคะ ตัว 1.5 Smart CVT ราคาอยู่ที่ 795,000 บาท ตัว 1.5 PREMIUM CVT อยู่ที่ 875,000 บาทก่อนจะไปไล่ออปชันให้ฟังนะคะ บอกเลยว่าคาดหวังไว้ได้เยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยออปชันให้มาเยอะ แล้วก็ลบภาพที่โตโยต้าทำไว้กับ Cross ได้เลยนะคะ กับการกักออปชันต่างๆนะ คันนี้เนี่ยจัดหนักจัดเต็มกว่ามากนะคะ สำหรับตัว Smart หรือว่าตัวเริ่มต้นนะออปชั่นภายนอกนะคะ ได้ล้ออลลอยปัดเงา two-tone ขนาด 16 นิ้วนะคะ ได้ล้ออะไหล่ full size นะ เรียกได้ว่าหายกังวลเลยนะ ช่วงนี้เนี่ยเทรนด์รถใหม่ๆ ชอบให้แต่ชุดปะยางฉุกเฉินนะคะ ซึ่งใหม่มองว่ามันไม่ค่อยช่วยอะไรนะ ขอแบบเต็มๆดีกว่า ซึ่งคันนี้ได้มาด้วยค่ะ อย่างที่ 2 นะคะ ไฟหน้า multi-reflector แบบ LED พร้อม Daytime Running Light นะคะ แบบ LED Light Guiding นะคะ ไฟเลี้ยวแบบ sequential นะคะเผื่อบางคนไม่ทราบนะ ไฟแบบ sequential เนี่ยคือไฟที่จะวิ่งไล่นั่นเองนะ อันนี้ก็ทำให้ดูสวยนะคะ แล้วก็ดูมีมิติมากขึ้นด้วย ระบบไฟหน้า Follow Me Home ค่ะ ระบบไฟหน้าแบบ Leaving Home Lamp ไฟตัดหมอกคู่หน้า กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวในตัว กระจกมองข้างปรับและพับด้วยไฟฟ้า รวมไปถึงพับเก็บอัตโนมัติ ส่วนของช่วงล่างและระบบเบรกเนี่ยจะมาเป็นมาตรฐานเดียวกันในทั้ง 2 รุ่นนะคะ ไม่แตกต่างกันอย่างใดนะ ก็คือด้านหน้านะคะจะเป็น MacPherson Strut นะคะ พร้อมเหล็กกันโคลงส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็น Torsion Beam คอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงค่ะ ระบบเบรกนะ ด้านหน้าเป็น Disc Brake และด้านหลังก็เป็น Disc Brake เช่นกัน ต่อกันที่ออปชันภายในนะคะ พวงมาลัย power แบบไฟฟ้าค่ะ เบาะหนังหุ้มด้วยหนังสลับกับผ้านะคะ ตกแต่งด้วยด้ายสีเทา เดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะเห็นเบาะในเชิงนี้กันเยอะนะคะ หนังสลับผ้าเป็น combination ที่ได้ข้อดีคือ support ที่นั่งได้ทุกสรีระนะคะ แล้วก็ใหม่มองว่าตัวดีไซน์เองต่างๆ ก็ถือว่าทำได้ดีสวยอยู่นะ เบาะนั่งคนขับเนี่ยปรับด้วยมือ 6 ทิศทาง และฝั่งผู้โดยสารนะปรับด้วยมือ 4 ทิศทางค่ะไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารหรือว่า Ambient Light เนี่ยตรงนี้นะคะชอบมากๆ ก็ถือได้ว่าเป็นของเล่นใหม่สำหรับ Toyota ที่รถยุโรปเนี่ยเขามีกันมานานแล้ว ถัดมานะคะชุดมาตรวัดแบบ Full Digital นะคะ แบบสี TFT ขนาด 7 นิ้ว รวมไปถึงเบรกมือไฟฟ้านะคะ และฟังก์ชัน Auto Brake Hold หน้าจอกลางเนี่ยจะได้ระบบสัมผัสนะคะแบบทัชสกรีนขนาด 8 นิ้ว ช่องต่อ USB มีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง รวมไปถึงช่องชาร์จไฟ 12 โวลต์ด้านหน้าด้านหลังนะ ระบบบลูทูธต่างๆนะคะ เท่านั้นไม่พอตัวจอเองจริงๆ เขาก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto ลำโพง 6 ตำแหน่ง แล้วก็มีที่ชาร์จแบบไร้สาย Wireless Charger ด้วย อ่ะ นี่ขนาดแบบรุ่นเริ่มต้นนะ ออปชั่นเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะคะ ถัดมาดีกว่าพูดถึงระบบความปลอดภัยพื้นฐานนะคะ ซึ่งมีเยอะมากๆ เดี๋ยวขึ้นรายละเอียดให้ดูนะคะ ใครสนใจอยากอ่านละเอียดยิบๆนะ ก็สามารถกด pause เพื่อดูแต่ละอันได้เลย ถัดมานะคะขอมาที่ตัวพรีเมียมหรือว่าตัวท็อปกันบ้าง ค่าตัวเนี่ยแตกต่างกัน 80,000 บาท ได้อะไรมาเพิ่มบ้างคะ อย่างแรกเลยนะคะ ขอพูดถึงด้านนอกดีกว่านะ ที่เห็นชัดๆนะคะ ก็จะเป็นชุดแต่งเพิ่มเติมนะ รถดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ บริเวณไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะ ด้านข้างประตูสปอยเลอร์หลังมีชุดแต่งเสริมหล่อ ในส่วนของล้อเป็นล้ออลลอยปัดเงาสี two-tone ขนาด 17 นิ้วค่ะ ไฟส่องสว่างบริเวณพื้นหรือว่า foot lamp นะคะ วัสดุตกแต่งช่องแอร์จะเป็นแบบโครเมียม แล้วก็หน้าจอทัชสกรีนมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ เป็นขนาด 9 นิ้ว ส่วนของระบบความปลอดภัยก็ได้เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคะ ได้ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและดึงพวงมาลัยกลับ ระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งผิดวิธี และก็ได้กล้อง 360 องศานะคะ หรือที่เรียกว่า Panoramic View Monitor อ่ะสรุปเลยนะคะ เพิ่มตัง 80,000 นะคะ ได้หน้าตาที่ดูดีขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ Toyota Safety Sense เพิ่มเติมมา 5 อย่าง ส่วนตัวนะคะ ใหม่มองว่าจริงๆแล้ว 80,000 เนี่ยไม่ได้เยอะอะไรเมื่อเทียบกับออปชันที่ได้เข้ามานะ แต่ บางอย่างมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ ดังนั้นขอไปที่ตัวเริ่มต้นนะคะ 700,000 ไปปลายๆแบบนี้ ราคาจับต้องได้มากๆ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะคะ อยากได้ออปชันอะไรหรืออะไรที่คิดว่าตัดออกได้นะ คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลย แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครที่รอเจ้าคันนี้นะ ใหม่รอรีวิวตัวจริงตัวเต็มๆเลยนะทุกคน บ๊ายบาย